วัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุชาราภาเฮาส์ ปวส 1/1
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภาวดีกลิ่นหอม ชั้น ปวส 1/1
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววนิดา ตระกูลสกา ชั้น ปวส 1/1
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริพร เพ็ญซาคู ชั้น ปวส 1/1
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจรุณีวงศ์ภักดี อยู่ชั้น ปวส 1/1 แผนกวิชาการบัญชี วันนี้จะมานำเสนอสื่อการสอนโดยผู้เรียนรายวิชาทักษะภาษาไทยหน่วยที่ 3
1. ความหมายและความสำคัญของการพูด ความหมายของการพูด การพูดหมายถึงการสื่อสารด้วยการใช้ถ้อยคำซึ่งเป็นวจนภาษา ส่วนกิริยาท่าทาง จังหวะลีลา และน้ำเสียงในการพูดเป็นอวจนภาษา มีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดความรู้สึก ความคิด ตลอดจนความต้องการให้ผู้ฟังได้รับรู้ความหมาย ตอบสนองวัตถุประสงค์ของการพูด ความสำคัญของการพูด 1. การพูดช่วยให้การดำเนินชีวิตประจำวันดำเนินไปได้ 2. การพูดเป็นเครื่องหมายในการติดต่อสื่อสาร 3. การพูดทำให้ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน 4. การพูดช่วยให้เกิดความเข้าใจกันได้ง่าย
2. ความมุ่งหมายและองค์ประกอบของการพูด 2.1 ความมุ่งหมายของการพูด 1. การพูดเพื่อให้ความรู้ 2. การพูดเพื่อให้ความบันเทิง 3. การพูดเพื่อจูงใจหรือโน้มน้าวจิตใจ 2.2 องค์ประกอบของการพูด 1. ผู้พูด 2. ผู้ฟัง 3. เรื่องที่พูดหรือเนื้อหาเรื่องที่พูด 4. สื่อหรือช่องทางในการติดต่อสื่อสาร
การพูดประเภทต่างๆในงานอาชีพ การพูดสาธิต หมายถึงการพูดอธิบายการปฏิบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีการใช้อุปกรณ์หรือเครื่องมือประกอบ โดยผู้พูดมีจุดประสงค์ให้ผู้ฟังมีความเข้าใจขั้นตอนการปฏิบัติ และอาจปฏิบัติตามได้ด้วย ดังนั้นผู้พูดจะต้องแสดงวิธีการใช้เครื่องมือหรือวัสดุอุปกรณ์อย่างช้าๆ เพื่อให้เห็นขั้นตอนจนผู้ฟังเข้าใจ และอาจเปิดโอกาสให้ผู้ฟังทดลองปฏิบัติ การดำเนินการสาธิต 1. จัดเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เป็นระเบียบตามลำดับ พร้อมที่จะแสดงสาธิตในแต่ละขั้นตอน 2. อธิบายจุดมุ่งหมายของการสาธิต และบอกให้ผู้ชมทราบว่าควรปฏิบัติตามอย่างไรระหว่างการสาธิต อาจแจกเอกสารให้ผู้ชมสาธิตด้วยก็ได้ 3. อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบการสาธิต ควรแสดงเมื่อถึงขั้นตอนของการปฏิบัติในแต่ละขั้นตอน ขั้นตอนใดที่ยากควรอธิบายให้ละเอียดและแสดงให้ดูช้าๆ
หลักในการขายสินค้าหรือบริการ 1. พูดให้ลูกค้าเห็นประโยชน์ที่จะได้รับ 2. ศึกษาหาข้อมูลของลูกค้า 3. ควรหาจังหวะเวลาในการพูดที่เหมาะสม 4. พูดเสนอเนื้อหาอย่างกระชับชัดเจน 5. ผู้พูดต้องคำนึงอยู่เสมอว่า การพูดเพื่อการประชาสัมพันธ์ หลักในการพูดเพื่อการประชาสัมพันธ์ กล่าวถึงหลักในการพูดประชาสัมพันธ์ไว้ว่า 1. พูดในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นความจริง 2. พูดเรื่องสำคัญเพียงเรื่องเดียว 3. พูดด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย กระชับและชัดเจน 4. พูดด้วยถ้อยคำที่ไพเราะสุภาพนุ่มนวล 5. ควรมีเอกสารประกอบเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจง่ายขึ้น
การนำเสนอข้อมูลหรือบรรยายสรุป การพูดเพื่อนำเสนอข้อมูลหรือการบรรยายสรุปหมายถึงการพูดถ่ายทอดความรู้ ความรู้สึกนึกคิด ข้อเท็จจริง การอบรม การปฐมนิเทศให้แก่ผู้ฟังจำนวนมาก โดยเรียบเรียงข้อความตามลำดับมีจุดประสงค์ให้ผู้ฟังรับรู้ เข้าใจ หรือตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งที่ได้ฟัง ขั้นตอนการพูดเพื่อนำเสนอข้อมูลหรือบรรยายสรุป การพูดเพื่อนำเสนอข้อมูลหรือบรรยายสรุปมีหลักการพูดดังนี้ 1. พูดให้เห็นความเป็นมาของเรื่องที่กำลังจะพูด 2. เรื่องที่พูดเป็นผลงานเรื่องอะไรของใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่และอย่างไรกล่าวถึง 3. ความสำคัญของผลงานนั้น ประโยชน์ที่ผู้ฟังได้รับ 4. เรียบเรียงบทพูดด้วยภาษาของตนเอง 5. พูดให้ตรงประเด็นไม่ออกนอกเรื่อง 6. ใช้น้ำเสียงและลีลาที่สนุกน่าฟัง 7. พูดเพื่อนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องหรือบรรยายสรุปภายในเวลาที่กำหนด 8. ควรมีสื่อผสมการพูด เช่น รูปภาพหรือตัวอย่างผลิตภัณฑ์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ